โอ้ยโอ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้ก็
เฮ้ย
โอ้ย ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกโอ้ย
ขนมหวานมาแล้ว
ชูหน่อยชูหน่อยให้พี่น้อง ชูชู ชูที่บังหน้า เออ
แรง
แรงดี ครับปลากับข้าวเราเนาะ เอาได้เอาเดี๋ยวค้างไว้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  ขึ้นมายังไปโซะ เต็มแม็กว่านะโด ตัวเดียว
สามตัวอยู่
<laughs> เอาเป็นลูกบอลนี่ ปลานินปลานิน กี่ตัว ฮะ โอ้โห ประมาณกี่ตัวน้ำหนักไหม ซาบิกิเปล่าของหนูอ่ะ ตัวเดียวใสสวย ลมมันลอยเร็ว ข้าว เก็บทีละตัวไปก่อน100 ทีก็100 ตัว เดี๋ยวเผื่อมาเจอก้อนหนึ่งก็เป็นฝูงนะปลาพวง แจ๋ว ระวังอย่าลืมตัวด้วยงัดโดน เหล็กอะเดี๋ยวเรียบร้อยอ่ะ พัดจับพัดจับ ปลาเหลือง ทิ้งก้านลงไปทำไม ไม่แห่พระป่าแล้วเวียนไปเวียนมานี่
เมื่อกี้ห้องน้ำเอาเบ็ดไปด้วย
มีก็ส่งไฟด้วย
ถือเบ็ดด้วย
<laughs> เขาเข้าไปอ่อย
เอาไปอ่อย
กี่ตัว
ตัวเดียว
โอ้มักน้อยเนาะทีละตัวเนาะ งัดหน่อยดิงัดหน่อย เออ เอวดีๆโยกเข้าไป เดี๋ยวอ้วกก็ตามมาไซส์มันสวยอยู่เนาะนะโดเนาะ เก็บเอาอย่างนี้แหละ ประจาน เต็มมือให้เต็มมืออย่างนี้เนี่ยเรื่อยๆอ่ะ เริ่มโยกก็อย่าโยกดิสงสารนะโดเขา เข้าปากหรือร้อยตาน่ะ <laughs> ทั้งปากทั้งตาไอ้ยะ เอ้ยเขาล่อเบ็ดตาใหญ่นี่
ตัวใหญ่ปลาใหญ่
กินตอนนี้นะโด นี่เลยเขากินอย่างนี้แหละ
เขาไปย่างขาย
ใช่หมึกสาย ความน่ารัก
โหน่ารักเลยเนี่ย ไม่ใช่เอาอันนี้ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ว่า3 นิ้วก็ไม่ขาด
โอ้ย ปลาเก๋าปลาเก๋าแจ่ม นี
สามก่ษัตริย์
ไม่ซ้ำกันเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปะปนปะปนน้ำมันยังเชี่ยวอยู่ น้ำลงแห้งแล้วมันเนี่ย ได้กี่ตัว สองตัว น้ำมันลึกไม่สมกับน้ำเลยว่าปลาวะเนาะ รุ่นในหลุมนั้นยังตัวใหญ่อะ ปล่อยมันปอดทะลักหมด
สามเลยเนี่ย
เอ้ยทั้งลิงทั้งเหลืองสาม เดี๋ยว อะไรก็ได้ตอนเนี้ย เน้นเยอะก่อนปลากับข้าว นั่นแหละ ยกดิยกดิ โอเค
ดีแล้วเป็นเบ็ดตัวเองอะ
ไซส์งี้ค่อยน่ารักหน่อย
จะปักจะปัก
โอ้ยตัวที่ของผมตกอ่ะที่มันหลุดอ่ะใหญ่กว่านี้
ได้ตกกับเขาได้เลย
ใหญ่กว่านี้อีก จับปากเลย วางกับพื้นให้มันอ้าปากก่อน เออให้มันอ้าปากก่อน จับให้มันเต็มเต็มนะจับไม่เต็มนะมือฉีกมันนะโด้นะ
ไอ้เขี้ยวอะไร
เออ ไม่รู้ว่ายังไงเราก็ทำสำเร็จแหละ
หลอกกันแล้ว
เออ <laughs> ได้เลือดอ่ะ <laughs> นิดเดียวก็เสียวแล้วโอ้ย เออโอเค
โอ้ย บางทีเนี่ย
เหลืองว่า
อะไรเนี่ย
ฮะ ดูแข่งกันเนี่ยใครจะตัวใหญ่กว่ากัน
ดูจากคันก็รู้
ฮะ
ดูจากคันก็รู้
<laughs> อ่า อ่า มานับหนึ่งเฮ้ยทำไมเขาขึ้นไวจัง
โอ้
โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้ก็
เฮ้ย
โอ้ย ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกไหนนี่ลูกยกมานี่ใกล้ๆดิ
โอ้ย
อย่าเอามือบังหน้าตัวเองดิ โอ้โห
ขึ้นลวดเลยขึ้นลวดเลย
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว จับปากจับปาก
จะไปแล้วเหรอ
เออ ดูฟันมันด้วยเด้อ จับปาก
ทั้งฟันทั้งเบ็ดเลยอยู่ด้วยกันเลย
เออเอ อ โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้กะ
โอ้ย
อืม
อยากเจอแบบนี้นานแล้ว
เออ
เอาหัวเหรอ
เอา เอาปลดแล้วปล่อยไปนู่นน่ะ
รอบหัวเลย
ให้มันออกลูกออกหลาน
เอา
<laughs> เออ
ปล่อยดีกว่าปล่อย
เออ
โอ้ยนี่ไงพ่อ
อ่ะ
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ไหน
ลอยมาเลย
เออเออเออ โอเคโอ้ยไซส์นี้เนาะอานาโดเนาะไซส์อย่างเงี้ยเจ๋วเลยเนาะ
มันอะมีมัน
เออมีน้ำหนักเลย <laughs>
เห็น
มีถ้าได้อย่างเงี้ยเจ๋วเลยเนี่ยของตัวแล้วใหญ่กว่าตัวแรกอีก
คันละเสียงล้อ
ฮะ
ฟังดูคันละเสียงล้อ
<laughs> เออแล้วเมื่อไหร่ยาวขึ้น <laughs>
ให้มัน นี่ก่อนให้หมด
เอ้ยเอ้ยไปแล้วเว้ยวิ่งลอกเว้ย กินสายหวาน เอาเดี๋ยวก็รู้ โอ้ยโทษที
โอ้ย เล่นแล้วเล่นแล้ว
เออกินสายหวานด้วย
ใส่ขี้บินแน่เลย
ดิ้นเนาะ ไอ้เก๋ามันตื้อนะไม่แน่นะเผื่อไอ้เก๋ามันดิ้นก็ได้เป็นบางตัว
จะวิ่งขนาดนี้เลยเหรอปลาเก๋า ตั้งแต่ตกมาผมยังไม่เคย
ไม่รู้เลยธรรมดาปลาเก๋ากินมันจะตื้อเลยอ่ะ ไม่รู้อะไรก็ได้นะชั่วโมงเนี้ยมาเหอะ หากับข้าว
เจอของหวานอ่ะเจอข้างในเจอของหวานอ่ะไม่
เกิด
โอ้ยโอ้ย
หวานอย่างที่คิดแล้ว
<laughs> อุ้ยไอ้เก๋าบอกแล้วไอ้เก๋าใหญ่ มาแล้วเอ้ย อุ้ยเฮ้ยทำไมมันดิ้นเหมือนขี้เหม็นอ่ะบอกแล้วเป็นไง ว่าแล้วไอ้เก๋าก็ดิ้นเป็นบางตัว โอ้ย
ขนมหวานมาแล้ว
ชูหน่อยชูหน่อยให้พี่น้องเราดูหน่อยทางบ้านเราดูหน่อย แจ๋ว เสื้อตัวเดิมนะครับคลิปใหม่นะครับไม่ใช่คลิปเก่านะ แต่เสื้อตัวเดิมเฉยๆคนเดิมด้วย
ชุดเดิม
<laughs> ไปไหนก็ชุดนี้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตบปากเลย <laughs> มันไม่อ้าวาง เอานะเดี๋ยวฉีกนะ เราจับแค่นั้นไม่เท่าไรหรอกล้วงเข้าเหงือกเราโหได้แผล อย่างนี้สิ ลงนู่นสายจมน้ำนู่น ใช่ไหมเก๋าอีกไหม
น่าจะเป็นเป๋าตัวนี้มันทื่อๆอย่างเงี้ย
ฮะ ทื่อๆอะ
ใช่
ดิ้นเหมือนเดิมมะ แม่เมื่อกี้ขี้เหม็นนะไม่ใช่ที่ไหนได้เป็นปลาเก๋า เป็นบางตัวล่ะ ตื้อแล้วเนี่ย
ตื่นแล้ว
เอา น่าจะเก๋า
โอ้ยโอ้ย
เข้าแล้วเข้าเหลี่ยมมันแล้ว
ปากลอกดี
มาแล้วครับมาแล้วครับมาดูกันเก๋าไม่เก๋า
โอ้ย
โอ้ยดำปื้อมาเลยนะ
โอ้ยใหญ่อยู่
เอ้ยข้างหลังทำเป็นไหมข้างหลังอ่ะ
มาแล้วพี่น้องเดียว
เอ้ย
นี่พอดีเลยนะ
โอ้ยสองตัวเบิ้ลเลยเว้ยเหมือนน้องการเลยเว้ย เฮ้ย
ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
ไซส์เดียวกัน ชูชู ชูที่บังหน้า
สวมแมสอยู่นะ
<laughs> สวมอยู่สวมอยู่คนถ่ายก็สวม
โอ้ทำไมตะกั่วบิดงี้นะ
ตกปลาห่างกัน2 เมตร <laughs> กับข้าว นะ ข้างหน้าตกปลาเป็นไหมครับ คนข้างๆกายก็ดึงเอาดึงเอาไม่แนะนำกันบ้างเลยอ่ะ หวดเอาหวดเอาเนี่ย
เฮ้ย
ปลาเก๋าปลาเก๋าปะไม่ใช่เว้ยขาวโบ๊ะ
ขี้เหม็น
เออหางบ่วง ตัวใหญ่อยู่ เออ พันกันอีกเอา ลากมาลากมาลากมา สายพีเลยพันลำบาก พันกัน เออ เอาปลาขึ้นมาก่อนไหม มันจะดิ้นหลุดนะเอาปลาขึ้นมาก่อนไหม เดี๋ยวค่อยนั่งปลดเอา เอาปลาขึ้นมาก่อน มันหลุดบนเรือยังพอได้ย่างดิ เออยกปลาขึ้นมาก่อนนะปลอดภัยไว้ก่อน ตัดไปเลยไม่ใช่ของเราอ่ะ <laughs> เขาเพิ่งจะมัดเสร็จเมื่อกี้ด้วย ปลามันร่อนนะมั้ง
เรียบร้อย
ฮะ เอา น้ำล่างอ่ะน้ำล่างมันไหลหนูหนูไปดึงเอา
โอ้น่ะ
<laughs> เก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าเออ เมื่อมันมาไม่เข้าร่องเดี๋ยวรอน้ำเบาหน่อยนะให้มันเข้าร่องแบบเมื่อวานน่ะ ไงโอ ร้อนไหมลูก ร้อนมันตกข้างหน้าไหม นี่มาข้างเรือนี่ก็ได้นะ
น้องมีห้อนมั้ง
มันร้อนนะ เออ โอ้ มวยซุ่มนี่ว่ะ ครีมอยู่นี่ เสียงอะไรวิดวิด
มาถึงแล้ว
วิดวิดอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วนี่
เก๋าอะ ดมสายดูดิดมสายดู
เหม็นเหม็น
เหม็นเหม็น <laughs> เฮ้ยมันวิ่งออกด้วยอ่ะ
ที่เลย
ว่ายังไงครับคันแดงๆเนี่ยว่าไงครับช่วงหลังนี่ไม่มีผลงานเลย ฮะ บอกแล้วมัดเบ็ดแล้วอย่าไปนอนเขาบอก ห้ามนอนมัดเบ็ดเสร็จเราต้องนั่ง
ผิดสูตรเหรอ
<laughs> เออพิสูจน์ เรากินข้าวเอ้ยกินข้าวแล้วค่อยมานั่งมานั่งมัดเบ็ดอะไรก็อีกอย่างหนึ่งห้าม พี่อะไรวะ ขาวโบ๊ะพันของหนูมาด้วยเปล่าการ
แน่นอน
หนูกอมาดิหนูกอขึ้นมาดิ ไอ้สีขน
หางเหลือง
สีขนสีขน
ขนใช่ไหม
อ้อมมานี่เดี๋ยวอ้อมไฟไป
มันไป
ปลาทูลัง
ไอ้นี่มันชอบวิ่งวน
ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อนปลดปลาก่อนเอานี่วนเอา ปลาทูลังครับ
เฮ้ย ซาซิมิ
ทอดให้แมวเนาะ
ซาซิมิ
นึกว่าจะทอดให้แมว โอ้ยมันกินปลาดีๆมันก็ได้กิ ปลาทูมันชอบดิปลาทูอ่ะแมวอ่ะ
แมวกับปลาทูนะ
แมวปลาทูคู่กัน คนไปกินปลากระป๋อง นู่นใส่ถังเลย
อันนี้เลยเนาะ
ใส่นี่เลย
น็อกเลย
น็อกเลย ครึ่งถัง เก็บไปเรื่อยๆครับ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม มายังขาวโบ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยแรงมันดีจริงวะโอ้ แรงมันดีอ่ะโอ้
ใหญ่เลย
โอ้ยไซส์นี้สิน่ารักหน่อย
น่ารักเลยทีเดียว
ฝ่ามือกลางเว้ย ปล่อยมันมีไข่ <laughs> ไม่ต้องกินหรอกปลาใหญ่เราอ่ะมันมีไข่อ่ะปล่อยอะ <laughs> ไม่ได้กินหรอกลำนี้ตัวใหญ่ปล่อยหมด เอาแต่ตัวเล็กๆไปทอดพอแล้ว
กินเชิงอนุรักษ์
มันตัวใหญ่มันชอบมีไข่แล้วก็ปล่อยมันออกลูกออกหลานเนี่ย แล้วเรือเขาจะหลบเราไหมเนี่ยนะโด
ทางไป
ฮะปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
ทำไมอ่ะ
ปล่อยดิเอาไปทำไมอ่ะ นั่นแหละปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ มีตัวเดียวไม่ต้องเอามันหรอก ครับกำลังคัดปลาเอ้ยปลากระโดด ลำเลียงครับลำเลียง ตักไม่ได้เหรอ
เหนื่อย
<laughs> โอ้เมื่อยเหรอ ตักไปตักไปลูกตักไป
แรง
แรงดี ครับปลากับข้าวเราเนาะ พอได้อยู่ หมดยังนะหมดยัง ฮะ ดึงเชือกเข้าไปก่อนลูกเดี๋ยวค่อยดึงออกทีหลัง บรรยากาศ คลายเชือกแล้วเหรอลูก
หมดแน่
หมดแล้วเหรอ นี่หมึกสายหมึกสายเรา บ้านหมึกสาย โชว์หมึกนะ นี่ โคตรใหญ่เลย จับไม่เท่เลย จับหนวดที่จับหนวด เออ ทางออก เออ เอาเดี๋ยวค้างไว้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  กับผลงานนะ ได้แล้ว เป็นไงลีโอทริปนี้ลูก เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะโอ หันหน้ามาหน่อย ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะทริปนี้แบบนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม บ๊ายบาย